สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเปรมวดี พลจร อยู่สำนักงานคลังกลุ่มงานพัฒนาการเงินและรายงาน ที่มาทำงานที่มจธ.นี้ได้เพราะว่าพี่มีเพื่อนทำงานอยู่ที่นี่แล้ว แล้ว ช่วง ปีพ.ศ. 2530 มีประกาศรับสมัคร ก็เลยมาสอบที่นี่แล้วก็สอบได้ หลักการทำงานที่ยึดถือของพี่ พี่คิดว่าจะทำงานอะไรเนี่ยเราต้องรักในสิ่งที่เราทำและเชื่อมั่น ในสิ่งที่เราทำต้องรักมันก่อน ทุ่มเท อดทนขยันแล้วก็หมั่นตรวจสอบงานที่เรา ทำไปอย่างรอบคอบให้ดีที่สุดโดยเฉพาะพี่เป็นตำแหน่งนักบัญชีเรื่องตำแหน่งนักบัญชีเนี่ยเราต้องคำนึงถึงหลักการ เรื่องมาตรฐานและนโยบายบัญชีและหลักเกณฑ์คือกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆและหลักฐานที่เป็นเอกสารในการบันทึกบัญชีที่จะต้อง ครบถ้วนถูกต้องสมบูรณ์และหลักธรรมาภิบาลที่โปร่งใส มีวินัยโปร่งใสตรวจสอบได้อะไรประเภทนี้ค่ะ นักบัญชีจะต้องมีสิ่งเหล่านี้เป็นจุดยึดมั่นในการทำงาน ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณมจธ.นะคะที่ รับพี่เข้าทำงานมันเป็นสิ่งที่ทำให้พี่มีอาชีพกอบอาชีพเลี้ยงดูครอบครัวได้มาจนถึงปัจจุบันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าการประทับใจบุคลากรนะคะพี่จะประทับใจหัวหน้างานคนแรกของพี่ คือคุณพเยาจันเฉลิมซึ่งท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว ท่านจะเป็นผู้ที่ให้คำแนะนำปรึกษาให้แนวทางให้ข้อคิด ทั้งวิธีการทำงานวิธีการทางด้านปัญหาครอบครัวอะไรเงี้ย มาโดยตลอดเราก็ยึดแนวทางนั้นตามที่ท่านสอนไว้ในการทำงาน แล้วก็อีกอย่างก็คือบรรยากาศ พี่ชอบที่ว่า อยากให้อนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่ๆชอบความเป็นพื้นที่สีเขียวให้มากที่สุดเนี่ยก็จะร่มรื่นดี ถ้าณตอนนี้นะ พี่ก็จะฝากถึงน้องๆสำนักการคลังที่พี่อยู่ เพราะว่าตอนนี้มีการเปลี่ยนระบบ IT ใหม่เป็นระบบ ERP โดยเฉพาะเรื่องระบบโปรแกรมบัญชีที่ใช้ Microsoft Dynamics 365 ที่เราจะเรียกกันย่อว่า D365 ซึ่ง กำลังแบบขมักเขม้นกันอย่างมากก็ขอให้น้องๆทุกคนสู้ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงถ้าการเปลี่ยนแปลงนั้นมันทำให้เราพัฒนาและดีขึ้นเราก็ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปด้วยได้ดี